แต่ตอนนี้ผมเห็นนักวิชาการสองท่านที่อยู่ในค่ายเดียวกันนะออกมาพูดให้สติให้ข้อมูลกับสังคมที่ที่ที่น่าสนใจมากนะ
ครับ
ท่านหนึ่งก็คืออาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์
ฮะ
จากนิด้าเหมือนกันนะครับก็ออกมาทำความเข้าใจชี้แจงให้ข้อมูลเรื่องของเอ่อสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์แล้วก็มีรายละเอียดข้อมูลต่างๆที่สามารถจะหาอ่านได้ตามออนไลน์และตอนนี้
ครับ ครับ ฮะ ครับ ฮะ
เพราะว่ามีการแชร์เข้าไปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจที่ที่ถูกต้อง
ฮะ ครับ
แล้วถ้าใครเห็นต่างก็โต้แย้งได้นะครับชุดข้อมูลของอาจารย์อานนท์เนี่ยอ่านแล้วเข้าใจง่ายและตอนนี้ก็มีคนเอาไปทำเป็นอินโฟกราฟิก
ฮะ ครับ ฮะ
ที่ทำให้เข้าใจง่ายมากขึ้นไปอีกนะครับอีกท่านหนึ่งอาจารย์ชาติชายณเชียงใหม่
ฮะ อ่า
นะครับก็อยู่ตอนนี้ท่านก็อยู่นิด้า
ครับ
ท่านออกมาพูดในประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า กรณีที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์จาบจ้วงสถาบันเนี่ย
อ่า
มีบางส่วนของชุดข้อมูลที่จาบจ้วงก็คือเรื่องของ สถานะของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ฮะ ครับ
การ จัดระเบียบเรื่องของ หน่วยหน่วยรักษาความหน่วยถวายความปลอดภัยในพระองค์อะไรเงี้ย
อ่า ครับ
อาจารย์ชาติชายบอกว่า ท่านก็อยากจะเห็นสนชเนี่ย ซึ่งเป็นคนออกกฎหมายฉบับดังกล่าวเนี่ยมันออกมาในยุคของสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ย
ฮะ ครับ
เฮ้ยทำไมเงียบอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่ออกมาพูดอะไรบ้างอ่ะ
คือ
คุณต้องออกมาพูดนะ
คือ
เออเราก็อยากจะเห็นนะคุณพรเพชรนะ
คุณศักดิ์ ผมขีดเส้นใต้ตรงนี้ก่อน
เออ
คือตอนนี้ทุกคน
ครับ
ขาดความกล้าหาญ
เออ
ในเหตุและผล
ครับแต่แต่กำลังปล่อยให้สถาบันเนี่ยถูกจาบจ้วงอย่างอย่างแสนสาหัสนะ
คือต้องบอกว่าถ้าออกมามาพูดอะไรเนี่ยแล้วไม่ถูกใจกลุ่มผู้ชุมนุมก็กลัวทัวร์ลง
ครับ เออ
หรือว่ากลัวกลัวจะโดนแซงชั่น
อาจจะปล่อยให้ทัวร์ไปลงสถาบัน
ก็
<laughs> ก็แปลกดีนะใช่ไหมเออ
ก็ผมถึงบอกไง ผมบอกไงว่าตอนนี้ทุกคนขาดความกล้าหาญทางเหตุและผล
ครับ อืม ครับ
ในสถานการณ์ความขัดแย้งต่างๆไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้นะ
เออ
จะเป็นแบบนี้
ครับอันนี้มันก็เกิดข้อสงสัยว่าอ้าวไหนคุณพร่ำบอกว่าคุณรักชาติศาสตร์กษัตริย์แต่คุณกำลังปล่อยให้คนเนี่ยไปถล่มสถาบัน
นะ ครับ บางคนเนี่ยก็ไม่มีข้อมูลแล้วไม่รู้และไม่สนใจจะศึกษา
ครับ เออ
ก็คือ กูรักอ่ะ
ครับ
แต่หาเหตุผลอธิบายไม่ได้
เออ ครับ
ใช่ไหมเหมือนพวกพวกนักอนุรักษ์
อืม
ทั้งหลายอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
คือโอ้ยรักป่ารักสัตว์ป่ารักภูเขารักแม่น้ำจะถามว่าจะรักษายังไงกูไม่รู้
อืม ครับ
แต่ถ้ากูอยากจะไปนอนป่ากูต้องได้นอน
เออ
ใช่ไหมกูอยากจะไปนั่งจิบ
ครับ
สุรายาเมาริมแม่น้ำดูสายน้ำทอดลมคุณต้องได้ดูแต่ถามว่ากระบวนการอนุรักษ์เขาเขาต้องทำยังไง
อ่า ครับ
เจ้าหน้าที่ที่เขาดูแล
เออ
พวกนี้ชีวิตเขาเป็นไงไม่รู้ไงเหมือนกันบางคนบอกรักสถาบัน
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
แต่ถามว่า รักเหตุผลอะไรไม่รู้ก็รักอ่ะ
ครับ
อธิบายไม่ได้
เออ
เหมือนกัน
ครับ
พวกที่บอกต้องปฏิรูปสถาบันก็คือต้องปฏิรูปถามปฏิรูปไงไม่รู้
อืม อืม
แต่ต้องปฏิรูปก่อน
อ่ะฮะครับ
มันก็เลยชนกันอยู่แบบนี้ไง
เออคือคนกลางเนี่ยสถาสสภานิติบัญญัติแห่งชาติในขณะนั้นเนี่ยที่คุณพรเพชรวิชิตพลชัยเนี่ยเป็นประธานอยู่เฮ้ยต้องออกมาอธิบายสิ
นะ โอ้ยนี่ผมจะไล่นะพรเพชรวิชิตชลชัยเอาตัวจี๊ดที่อยู่ตอนนี้ก็ได้สมชายแสวงการอย่างเงี้ย
ครับ เออทำไมเงียบอ่ะ
ก็อยู่ในชุดนั้นอ่ะเออ
ทำไมเงียบอะครับ
อธิบายมันเป็นเหตุเป็นผลสิเพราะว่าในข้อมูลของอาจารย์อานนท์น่ะท่านก็อธิบายเลยว่ามีการแก้
ครับ เออ ใช่
นะครับเรื่องพรบเรื่องของการจัดการเขาเรียกพรบทรัพย์สินส่วนมหากษัตริย์อะไรบ้างถึงขนาดมีมีให้นี่มีคำว่าตัดคำว่าส่วนออกไปเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ครับ อืม ครับ ครับ
อันนี้เป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์
เออ
นะครับทรัพย์สินพระมหากษัตริย์คือของตระกูล
ครับ
เขาเรียกว่าของราชวงศ์จักรีสืบทอดมาอันนี้เป็นของ
ที่ที่สืบทอด อ่าฮะครับ
ในส่วนของรัชกาลที่เก้า
อืม ครับเออ
นะครับการค้าขายมายังไงอธิบายไม่หมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณศักดิ์ชัย
ฮะ
ที่ผมทำอินโฟกราฟิกตอนนี้ในลายห้องของกลุ่มที่ที่ ต้องการปฏิรูปเนี่ยก็เอาเนี้ยไปขยายความนั้นเห็นไหมคือไปขยายความเป็นอีกแนวหนึ่งอ่ะ
ครับ อ่า
ตอนนี้ต้องพูดตรงตรงไปตรงมานะ
ครับ
ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์
ชาติชาย
ชาติชาย
ครับ
นะครับท่านอาจารย์อานนท์เนี่ย
ครับ
ท่านก็สร้างนักคิดนักอะไรมาเยอะลูกศิษย์ลูกหาแล้วผมคิดว่าลูกศิษย์ลูกหาส่วนหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
นะครับก็ก็อยู่ในปีของที่เคลื่อนไหวอยู่
อืม
ผมก็กลัวเดี๋ยวจะมาด่าครูบาอาจารย์ตัวเองอีกคือต้องแยกให้ออกนี่งานทางวิชาการ
อ่าครับ
ใช่ไหมฮะ
แต่ผมเห็นเอ่อการการขับเคลื่อนของกลไกภาคราชการเนี่ยเริ่มตื่นในการที่จะให้องค์ความรู้ที่ถูกต้องที่ตรวจสอบได้นะ
ครับ คือ
นอกเหนือจากสองท่านแล้วเนี่ยสองอาจารย์อานนท์อาจารย์ชาติชายแล้วนะ
คือต้องบอกว่าออกมาเนี่ยก็ต้องให้ข้อมูลแบบมีสติ
ครับ อืม
อย่าลืมนะว่าต้นทุนคุณติดลบ
ครับ
กลไกราชการ
อืม
เวลาออกมาให้ข้อมูลอะไรเนี่ยชาวบ้านเขาโดยการที่คุณออกช้าเนี่ย
ครับ
เหมือนที่เราเคยพูดกันหลายครั้งไง
อ่า
ค่านิยมของสังคมไทยคือ
ครับ
ข้อมูลแรกข้อมูลชุดแรกที่รับคือข้อมูลที่ถูกต้อง
อืม ใช่
ข้อมูลชุดสองคือ ออกมาแก้ตัวแล้วออกมาแก้ตัวแล้ว
<laughs> ครับ
แล้วผมพูดได้เลยนะ
อ่าฮะ
ทั้งอาจารย์ชาติชายเนี่ย
ครับ
และอาจารย์อานนท์เนี่ยพออยู่นี่ได้เนี่ยความน่าเชื่อถือข้อมูลลดไป
อ่าฮะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
เอ้าทำไม
เอ้ย เอ้ยนี่ด้าก็ต้องเข้าข้างสถาบันจำได้ไหม
อ๋อ
สถาบันเป็นคนตั้งมานี่
ครับ
เอ้ยคุณเบมบทบาทเขาขนาดนั้นกันเลยเหรอ
เออครับ
ใช่ไหม
เออ เออ และล่าสุดเนี่ยก็เห็นมี มีการเปิดชุดข้อมูลเพื่อที่จะให้คนไปไปศึกษาค้นคว้าเพื่อทำความเข้าใจ
ใช่
ก็คือหอสมุดแห่งชาติปกติคนจะลืมเลยนะคุณสุปัน ปีชาติแทบจะไม่เคยไปเหยียบหอสมุดแห่งชาติแต่ตอนนี้เนี่ยอยากจะเชิญชวนแฟนๆเนี่ยลองไปเยี่ยมหอสมุดแห่งชาติแล้วไปดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสถาบัน
เออหรือหรือจะให้ในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไป
เออหอสมุดแห่งชาติ
สมุดแห่งชาติไปกันทั้งหมดอ่ะ
ไปค้นข้อมูลดูเขาเปิดเอกสารเรื่องราวต่างๆตั้งแต่เรื่องของ
อ่าไปค้น แต่
ราชกิจจานุเบกษาฉบับที่หนึ่งใบที่หนึ่งเลยเนี่ยเป็นมายังไง
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาดีโอโถงไม่ไม่ไม่ทึมไม่ทึมเทาเหมือนเมื่อก่อนที่รู้นี่เพราะไปทุกปี
เออ ครับ อ๋อครับปีละครั้ง
แต่ ปีละครั้งแต่ปีนี้ไม่ไปละ
ครับ ต้องไปบ่อยๆแล้วทีนี้
ไม่ไม่ไปไม่ไป
อ่าฮะ
ไม่ไปละ
ครับเออ
นะแต่แต่เขาทำดีแล้วทำดีมีโอโถงมีระบบเทคโนโลยีเข้าไปแล้ว
อ่าฮะ อืม ครับอืม
แต่โดยส่วนตัวผมต้องไปทุกปีแต่ปีนี้ไม่ไปแล้ว
อ่าฮะ ครับ <laughs> มันผ่านมาแล้วครับผม <laughs> นี่แหละก็คือเป็นการเป็นการต่อสู้กันด้วยด้วยด้วยปัญญาไง
อ่า
ด้วยความรู้อันเนี้ย มันจะพาประเทศเนี่ยไปสู่มิติที่ดีขึ้นนะ
ครับ
ไม่ใช่ต่อสู้กันด้วยอารมณ์ด้วยอะไรก็ไม่รู้ชุดข้อมูลที่ที่บิดเบือน
อ่า มาถึงข้อเรียกร้องที่สามเนี่ย
นะฮะ ครับ
ปฏิรูปสถาบันเนี่ย
เออ
อย่างที่ผมบอกอะ
ครับ
นะครับมันก็สู้กันด้วยเรื่องวาทกรรมปฏิรูปกับล้ม
อืม ครับ
ปฏิรูปกับล้มเจ้าเนี่ย
อ่า
คราวนี้เนี่ยผมขออนุญาตแบบนี้นะ
อืม
ในกลุ่มของคนที่กลไกรัฐเองหรือกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วย
อืม
กับกลุ่มผู้ชุมนุม
ครับ
มอง เขาประกาศปฏิรูปสถาบัน
อืม
นะครับมีข้อข้อเรียกร้องสิบข้อ
ครับ
นะเขาเรียกว่าข้อย่อยสิบข้อ
อ่า
ในส่วนของคนที่เห็นต่างจากกลุ่มผู้เรียกร้องเนี่ยหรือกลไกรัฐเนี่ย
อืม
ลองลองตัดลองตัดความรู้สึกว่าล้มสถาบันออกไปก่อนได้ไหม
อืม
เข้าไปนั่งมองว่าเอาปฏิรูปก็ปฏิรูปวะ
ครับ
ไปศึกษาดิว่า ปฏิรูปสถาบันสิบข้อนั้นเนี่ยมันคืออะไร
อืม ครับ
แล้วก็คิดดูว่าเหตุและผลของการจะปฏิรูปตามแบบที่กลุ่มผู้ร้องเขาอะเขาคืออะไร
อืม ครับ
แล้วมันสามารถเป็นไปได้แค่ไหน
อ่า
ลองไปนั่งในใจเขาดู
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วในกลุ่มของผู้เรียกร้องกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
อืม
ก็มองว่าเฮ้ยอย่าไปมองว่า ไอ้พวกที่ออกมาขัดขวางเนี่ย
อืม
ใช่ไหมฮะคือพวกไม่ได้เรื่องไม่ได้อะไร
ครับ
ลองไปนั่งในใจเขาที่เออทำไมเขาคิดว่าพวกเราถึงจะล้มสถาบันทั้งที่เราบอกปฏิรูป
อ่า ครับ
เขาคิดอะไร
อ่า อะไรที่ทำให้เขาคิดแบบนั้นเออ
อ่าลองนั่งในใจของแต่ละฝ่ายดู
ครับอืม
นะครับ แล้วก็
ครับ
ในส่วนของกลุ่มผู้ที่ ไม่เห็นด้วยกับการปฏิรูปสถาบัน
อืม
มองว่าเขาล้มสถาบันเนี่ย
ครับ
ลองอธิบายให้ได้สิว่าเหตุและผลของสิบข้อที่ไม่เห็นด้วยนี่คืออะไร
อืม ครับอืม
อธิบายด้วยเหตุด้วยผลนะ
อ่าฮะ
ด้วยท่าทีสงบรำงับนะ
ครับอืม
ถ่อมสุภาพด้วยก็ได้อะสงบรำงับถ่อมสุภาพ
อืม ครับเออ
นะครับ ในส่วนของกลุ่มผู้ที่ต้องการปฏิรูปสถาบัน
อืม
นะครับแล้วถูกมองว่าล้มเจ้าเนี่ยก็ต้องอธิบาย สิบข้อให้ได้ว่าเหตุผลของสิบข้อที่บอกว่าทำไมต้องปฏิรูปสถาบัน
อืม
ให้สถาบันเนี่ยมาอยู่ใต้ภายใต้รัฐธรรมนูญ
ครับ
ถ้าอยู่แล้วจะอยู่อย่างไร
อ่า
สิบข้อเหตุผลของการที่
อืม
ได้มาสิบข้อคืออะไร
ครับ
แล้ววิธีการที่จะให้บรรลุสิบข้อเนี่ยจะต้องทำยังไง
อืม
อธิบายให้สังคมไม่ได้
ครับ
ผมคิดว่าถ้าคุณอธิบายได้สังคมเข้าใจเป้าหมายที่คุณต้องการก็จะสำเร็จ
อะฮะ ครับ อือฮึ
แล้วก็ สิ่งหนึ่งนี่ผมคิดว่า นักเคลื่อนไหวที่ดี
อืม
เวลาขึ้นปราศัยต่อกลุ่มมวลชนของตัวเองเนี่ย
ครับ
มันต้องปราศัยด้วยเรื่องของการจัดการศึกษามวลชน
อืม
ซึ่งฝ่ายซ้ายเขาเรียกว่าศึกษาท่ามกลางสถานการณ์ ปฏิวัติ
ครับ ต้องอธิบายเพิ่มอีกแล้ว
ก็คือ
<laughs> งงเลยงง
คือคือถ้าพูดแบบ ง่ายๆเนี่ยเขาบอกว่าศึกษาท่ามกลางสถานการณ์การ ท่ามกลางการปฏิบัติคือมันมาจากฝ่ายซ้ายเขาบอกว่าศึกษาสถานการณ์ท่ามกลางปฏิวัติ
ครับ อืม ครับ
ก็คือว่าปฏิวัติไปศึกษาไปให้
อืม
ศึกษาไปให้ข้อมูลไปกับมวลชนไป
ครับ
ใช่ไหมฮะสถานการณ์แบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้าพอมาแปลเป็นหลีกเลี่ยงคำปฏิวัติเนี่ยก็
อืม อะฮะ ครับ
ท่ามกลางการปฏิบัติคือทำไปศึกษาไปอะ
อืม ครับเออ
แต่ตอนนี้เขาบอกนี่คือการปฏิวัติไง
อะฮะ
แกนนำก็ขึ้นบนเวทีทุกครั้งเนี่ยเขาบอกบางคนเนี่ยพูดเลยนี่คือการปฏิวัติสังคม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเอาปฏิวัติก็ปฏิวัติคุณก็ต้องให้การศึกษากับมวลชนด้วย
อา ครับ
ไม่ใช่ขึ้นไปผุสวาทวาจาด่าทอหยาบคายคนนู้นคนนี้เขา
อืม
ซึ่งแกนนำบางคนก็ไม่เป็นนะแต่บางคนเป็นเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องคัดคนที่จะขึ้นไปพูดด้วย
ครับ อืม ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ
อะฮะ
คือต้องให้การศึกษากับมวลชนไง
ครับ
ถ้าคุณคุณเปลี่ยนแปลงสังคมหรือคุณต้องการปฏิรูปสังคมอะไรก็แล้วแต่คุณไม่ให้การศึกษามวลชนเนี่ย
อืม
แล้วคุณจะมาด่าในส่วนของกลไกรัฐปัจจุบันได้ไงว่า
ครับ
ปกครองคนโง่อะ
อะฮะ เออ
คือมันต้องให้การศึกษาไง
ครับ
แล้วต้องให้การศึกษาแบบเป็นเหตุเป็นผลไง
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากเห็นเวทีแบบเนี้ย นะครับอย่าบอกว่าเอ้ยสุปันไม่เคยไปชุมนุมอย่ามา <laughs> ผมก็ไปซุ่มโป่งมาบ่อยนะ
อืม
แล้วบางทีผมก็บางทีผมก็ตั้งคำถามว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้ภาษาในการใช้สื่อสารกับมวลชน
<laughs> อืม ครับ
เขาใช้กันแบบนี้เหรอ
เออ
ไม่ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนี้นะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็มี
อืม อือฮึ
นะครับก่อนหน้านี้ก็มี
ครับ เออ
มันมีมาทางนั้นนะเพียงนั้นเนี่ยคนที่ monitor เวทีหรือคนที่ที่คุมเนื้อหาเวทีเนี่ย
เออ
นะครับต้องต้องดูแลต้องจัดการแต่เวทีนี้เขาบอกเขาเขาไม่มีการจัดตั้งไม่มีการนำอะไร
อืม อืม อาไม่มีการจัดการ
ไม่มีการจัดการแต่มีหน่อยเถอะ
อะฮะ
ถ้ามันมีแล้วมันจะเกิดประโยชน์
ครับ อืม อะฮะ
สิบข้อของคุณอธิบายให้มวลชนคุณเข้าใจได้
ครับ
มวลชนคุณจะได้ไปอธิบายต่อกับคนข้างบ้านได้
เออ
คือเขาเรียกว่าจัดตั้งแบบแตกตัวจากสองเป็นสี่จากสี่เป็น
ครับ อ๋อ
เป็นแปดไงสมมติว่าผมคุณศักดิ์ผมผมไม่รู้ผมไปฟังที่ชุมนุมมา
ครับ ครับ แล้ว
คุณศักดิ์ชัยเจอเอ้ยสุปันไปทุกไปทุกวันเนี่ย
เออ เออ เฮ้ย มันมีอะไรวะ
มันมีอะไรข้อเรียกร้องที่สาม
เออ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าถ้าอธิบายผมเป็นเหตุเป็นผลผมจะบอกเฮ้ยมันอย่างนี้นะ
อืม อา
ข้อที่สามเนี่ย
ครับ อืม
ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยสิบข้อ
อืม
ที่มันต้องทำเพราะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
เราจะต้องทำแบบนี้
ครับ
คุณศักดิ์ชัยโอ้
เฮ้ย กูเอาด้วยเออใช่ไหมเออ
เออสมมุติสมมุติ
ๆ ๆ ๆ
แต่ไม่ใช่ไอ้สุปันเป็นไงไปมาโอ้ยต้อง ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
เออ เออ
แล้วรู้แล้วยังไงอ่ะไม่รู้ เขาบอกต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
<laughs> ครับ
คือที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้ดูหมิ่นดูแคลนคนที่ไปร่วมชุมนุมนะ
เออ อ่าฮะ
แต่บทบาทของแกนนำเนี่ยมันต้องให้การศึกษา
ครับ อืม
ไม่ใช่ไปกระตุ้นเร้า
อ่า
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยการชุมนุมทางการเมืองในบ้านเราหลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มันจะกระตุ้นเร้าอารมณ์
ครับอ่าฮะ
แล้วก็ใส่ข้อมูลชี้นำ
อ่า
ซึ่งมันต่างจากการชุมนุมของ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ครับ